ครับคุณผู้ชมทางบ้านครับ มาพบกับผม Nattakron Klaewkla เช่นเคย นี่คือ โรงงานน้ำดื่มที่ทันสมัยที่สุดของอำเภอดอยหลวงนะครับ อยู่ตำบลโชคชัย อยู่บ้านหนองด่านนะตำบลโชคชัยอำเภอดอยหลวง ของเสียอั้งแม่กกสิบนะครับชยินทวินรุ่งเรือง สายเลือดแม่กกสิบทำน้ำนะครับ เจาะบาดาลแล้วก็ มีน้ำ นะครับ น้ำตรงนี้ เป็น โรงงานที่ทันสมัย ผลิตน้ำแข็ง ได้เลี้ยง ชาวอำเภอดอยหลวงทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับ กระบวนการผลิตที่ทันสมัย แล้วก็สะอาดสะอ้าน นะครับมี เครื่องกรอง นี่ครับดู เครื่องที่บดน้ำแข็งลงมา ค่อนข้างที่จะทันสมัยนะครับ การการกรอง ได้มาตรฐานนะครับ ของโรงงานอุตสาหกรรมด้วยนะครับ นี่คือโรงงานน้ำแข็ง ที่ดีที่สุดนะครับของอำเภอดอยหลวงต้อง น้ำดื่มโชคชัยหรือว่าน้ำแข็งโชคชัย ของอำเภอดอยหลวงครับวันนี้ผม Nattakron Klaewkla ไปกันก่อนนะครับสวัสดีครับ